รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
นี่คือรายการที่จะแนะนำและสอนให้คุณผู้ชมนั้นทำเรื่องของวิดีโอ
ใช่ครับ
นะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ในเรื่องต่างๆของชีวิตได้นะครับ
ครับ
หลายคนเนี่ยประสบความสำเร็จจากการที่นำเอา skill ทางด้านวิดีโอ
ครับ
ไปปรับใช้ในงาน ไปปรับใช้ในชีวิต
อืม
แล้วค้นพบว่ามันสามารถทำต่อยอดไปได้ไกลมาก
ใช่ หลายคนเนี่ยเริ่มจากการทำด้วยความสนุกก่อน
ใช่ครับ
พอทำด้วยความสนุก
บางคนทำด้วยความเหงาช่วงโควิดที่ผ่านมา
เหงา ว้าเหว
work from home ไปทำงานไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆ ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ทำตัวเองเป็นประโยชน์ไลฟ์สดขายของ
ครับ ครับ
พอหมดโควิดได้อาชีพใหม่เลยขายของออนไลน์
ดีกว่า สนุกกว่า ใช่ไหม
<laughs> เผลอๆรวยกว่าเดิม <laughs> เพราะว่าคุณมี2อาชีพ
ใช่ ถูก
นะฮะมันจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต วันนี้เรามาถึงตอนอะไรนะฮะเราพูดเรื่องอะไรครับ
ตอนเรื่องของการโปรโมทคลิปทำยังไงให้คนดูเย้อะ
โอ
และการบูสต์ทำยังไงครับพี่
นี่อันนี้เป็นอุปสรรคสำคัญมากนะครับผมเชื่อได้ว่ามีคุณผู้ชมเยอะมาก
ครับ อืม
ที่ดูรายการเรามาตั้งแต่ต้นปี แล้วนั่งบ่นเรามาตลอด
ครับ
พี่หลามก็สอนได้ สอนถ่ายทำจัดแสงสวยๆ ซื้อกล้องมาหมดเงินหลายหมื่นถ่ายทำตัดต่อ ถึงเวลาไม่มีคนดูทำยังไง
เออ
นะฮะเชื่อว่าหลายคนปรามาสเราไว้ว่า
ใช่
แน่จริงสอนวิธีทำให้มีคนดูเยอะๆด้วยสิ
เออ ทำได้ไหม จริงๆได้ไหม
วันนี้เราจะพูดเรื่องโปรโมทคลิป
โอเค
เราโปรโมทคลิป แล้วเดี๋ยวตอนหน้าเราจะพูดเรื่องของการสร้างรายได้
อืม
เดี๋ยวตอนหน้าผมจะสอนคุณว่าการเริ่มต้นเนี่ย
อืม
เริ่มต้นอย่างไง แล้วคุณจะต้องผ่านอะไร
ครับ
ไปถึงจุดไหนแล้วกว่าจะถึงจุดความสำเร็จ
อืม
ถ้าคุณถามหาความสำเร็จตั้งแต่วันแรก
ครับ
แสดงว่าคุณไม่เคยทำธุรกิจ
อืม มันต้องเริ่มทำทีละนิด
คุณเปิดร้านขายของวันแรกไม่มีใครมาซื้อของคุณหรอกเพราะไม่มีใครรู้ว่าร้านคุณขายอะไรแล้วอยู่ตรงนี้แล้วมันเพิ่งมาเปิด
เพราะฉะนั้นเราต้องประชาสัมพันธ์
ถูกไหมฮะ
ต้องไปบอกคนนู้นคนนี้ เพราะฉะนั้นเทคนิคในการทำออฟไลน์แบบการประชาสัมพันธ์ทำใบปิดทำโบรชัวร์
ถูกไหมฮะ มันคือการโปรโมท
คือการโปรโมทในการทำคอนเทนต์ออนไลน์ก็ต้องโปรโมทถูกไหมครับ
ใช่แล้ว ใช่โปรโมทแบบง่ายที่สุดคือเอาเงินซื้อ
อืม
ซื้อความสำเร็จ
หืม
อันนี้แบบง่ายที่สุด
คือใช้เงินซื้อ ad ซื้อโฆษณาให้คนมารู้ว่าเราทำอะไรอยู่
อย่างเราทำคลิปเนี่ยอยากได้คนดูเยอะๆเราเอาเงินซื้อเลยเราจ่ายเงินเพื่อให้ Facebook เนี่ยกระจาย คลิปเราไปให้ไกลที่สุดแล้วชวนคนมาดูให้เยอะที่สุด
อืมอันนี้เป็นวิธีคิดที่หลายคน
เป็นวิธีการซื้อความสำเร็จที่หลายคนก็ต้องใช้
ซึ่งอืม
มันไม่ใช่วิธีที่แย่นะ
ถูก
มันไม่ใช่วิธีที่แย่มันเป็นวิธีที่ดี
อืม อืม
และมันเป็นวิธีที่ง่ายและประสบความสำเร็จได้ง่ายที่สุด
อืม
และวัดผลได้
แล้วมันมีทำให้เรามีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ไง
ถูกต้องครับ
คือซื้อคนเข้ามาก็คือ ต้องเข้าใจก่อน Facebook เขาก็ต้องหารายได้
ถูกครับ
เขาทำเซิร์ฟเวอร์ให้เราใช้เยอะแยะทำเซิร์ฟเวอร์สตรีมมิ่ง
ครับ
ทำนู่นนี่นั่นมาเยอะเขาก็ต้องหารายได้เพราะฉะนั้น
ครับ
การ boost post ไม่ใช่เรื่องที่ผิด
นะ
แต่หลายคนบอกว่าฉันจะไม่ boost ฉันจะออร์แกนิกล้วนๆก็แล้วแต่พี่เลยได้ทั้งสิ้น
ออร์แกนิกแปลว่าอะไรอ่ะพี่อ๊อฟ
ออร์แกนิกแปลว่ามีคนดูแท้ๆโดยไม่ต้องมานั่ง boost post อะไรเลยใช่ไหม
อ๋อเป็นคนดูจริงๆที่มาเจอแล้วอยากมาดูจริงๆ
จริงๆแท้ๆอ่า
นะแล้ว
มันจะมีคนสายนี้อยู่
มัน ถ้าตัวเลขมันน้อย
ก็อย่าบ่น
ความจริงมันก็ปวดร้าวไง
<laughs> เออเออใช่
<laughs> ใช่ไหม นะพอความจริงมันปวดร้าวเราก็ต้องมาเผชิญกับความไม่จริงบ้าง
ทำไงพี่ อืมครับ
นะครับ คือจริงๆอ่ะคนที่อยากจะดูเราเนี่ยมันก็อาจจะไปไม่ถึงก็มี
เยอะ เออใช่ใช่ใช่
การโปรโมทคลิปเนี่ยฮะการ boost post เนี่ยยกตัวอย่างนะบน Facebook นะฮะ
ครับ
การโปรโมทคลิปเนี่ย boost post เนี่ยมันเป็นการพาคลิปนั้นน่ะไปลอยอยู่ตรงหน้าให้คนนั้นเห็นง่ายขึ้น
คนที่คิดว่าน่าจะสนใจ
จากเดิมที่มันไม่เคยไปเลยอ่ะ
อืม
นะฮะ
อืม
Facebook เขาอาจจะมีอัลกอริทึมของเขาว่า สมมุติเราโพสต์คลิปอันเนี้ยชื่อคลิปกับ description มีผลละ
อ๋ออ่าครับ
สมมุติเราโพสต์ว่า คนขายของ เที่ยวทะเล
อืม
คือไอ้คำสองคำนี้ขายของกับทะเลเงี้ย
อืม อืม
มันจะเอาคำสองคำนี้ไปเปรียบเทียบกับคนที่เป็น Facebook user ทุกคน
ครับ
ใครเกี่ยวพันกับทะเลบ้างเอาคลิปนี้ไปเห็น
อืมฮึ
ใครเกี่ยวพันกับขายของบ้างเอาคลิปนี้ไปเห็น
ครับผม
เห็นมากเห็นน้อยขึ้นอยู่กับ บทบาทของเราอีก
อ่าฮะครับ
Facebook ทำอะไร
อืม
Facebook ทำโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่ครับ
วัตถุประสงค์ของ Facebook คืออะไร
คือทำให้ทุกคนเชื่อมหากัน
เชื่อมหากันแล้วสิ่งที่
อ่า
Facebook ต้องการคืออะไรต้องการให้ทุกคนสื่อสารกันเยอะๆถ้าคุณเป็นคนที่ทำ
ใช่ครับ
Facebook แล้วคุณไม่เคยโพสต์เลย
อืม ดูอย่างเดียว
Facebook จะสนับสนุนคุณไหม
ไม่ต้องอืมใช่เอาแปลว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องโพสต์บ่อยๆเบื้องต้นที่สุด basic ที่สุดเลย
เราต้องทำตามวัตถุประสงค์เขาก่อน
อ๋อก็คือโพสต์เรื่อยๆอืม
เขาต้องการอะไรอ่ะเขาต้องการการสื่อสารเยอะๆ ถ้าเราเป็นคนใช้หนึ่งใน user ที่เราไม่สื่อสารกับใครเลยเรามี Facebook ไว้แล้วเรายิง
อืม อืม
เก็บไว้คนเดียวเก็บไว้ดูคนเดียว
ไว้ ไว้เราไว้ส่องคนอื่นไง ส่องอย่างนี้อ๋ออ๋อไอคนนี้
เราก็ได้แต่ส่องไง
เออ
พอเราฉายอะไรปุ๊บมันก็ไม่มีใครมาดูเลย
เออใช่
พอเราได้แต่ส่อง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากฉายแล้วมีคนดูเยอะคุณก็ต้องฉายบ่อย
อ๋อ นี่เป็นมีส่วนหนึ่งก็คือโพสต์เรื่อย
เขาเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ๆอืม
คุณอยากได้การปฏิบัติที่ดีจากคนอื่นเนี่ยคุณต้องปฏิบัติที่ดีกับคนอื่นด้วย
แปลว่า
ไม่ใช่คุณอยู่เฉยๆแล้วคุณมานั่งตั้งคำถามทำไมโพสต์ไปแย่จังทำไมโพสต์ไปไม่มีใครมาดูเลยทำไมคนพวกนี้ใช้ไม่ได้เลยไม่รู้จักมาดูคลิปเราเดี๋ยวถ้าคุณคิดอย่างนี้นะเลิกอาชีพนี้
อืม อืม
ไปทำอย่างอื่นไปขายเต้าหวยครับ
แปลว่า แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะไลฟ์แล้วมีคนดูเยอะๆ
ถู
เราก็ต้องไลฟ์บ่อยๆ
กครับ
อ๋อ
คนที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอคนคนนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานนั้น
อืมถูก
เช้าชามเย็นชามขี้เกียจใครจะไปสนับสนุน
นี่คือ basic แล้วโอเคก็คือโพสต์เรื่อยๆโพสต์สม่ำเสมอทำคอนเทนต์เรื่อยๆแล้วก็แต่ส่วนตัวผมก็ยังคิดเสมอว่าโอเคความสม่ำเสมอเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ก็ทำยากเหมือนกันนะ
เบสิก ครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไง
เออ โอเคอ่ะ boost post
โอเค อันนี้จริงๆมันเป็นตอนต่อไปนะอันนี้เรามาดูเรื่อง
โอเค
boost post ก่อน ทีนี้
ได้ครับ
ความสำเร็จระยะสั้นที่เราทำได้ คือการ
boost
boost post
ทำยังไงครับพี่
ครับผมอ่ะมาหน้า Facebook ก่อนเลย
ครับผม
Creator Studio คือที่ที่คุณจะ boost post
โอเค
จริงๆคุณ boost post จากในหน้าเพจคุณก็ได้นะมันจะมีคำว่าอะไรนะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์
boost post
แล้วก็โปรโมท
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะคุณกดจากหน้าโปรโมทก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นแอดมินคุณก็มากดที่หน้านี้จะง่ายกว่า
อืม อืม ครับผม
นะครับอ่ะสมมุติคลิปนี้เผยแพร่ไปแล้ว
อืม
นะฮะคลิปนี้เผยแพร่ไปแล้ว
ครับ
ผมจะลอง boost post คลิปนี้ดู
ครับผม
ผมก็มาคลิกที่3จุด
ครับ
แล้วเลือกโปรโมทโพสต์
อ๋อโปรโมทโพสต์
ปั๊บกดขึ้นไป เห็นไหมฮะมันจะมีรายละเอียดของการโปรโมทโพสต์อยู่
อืม
ทางฝั่งขวาจะเป็นตัวอย่างของโฆษณาที่คนทั่วไปจะได้เห็น
ครับ
การ boost post ก็คือการลงโฆษณานั่นเอง
อืม
เอาคลิปเราเนี่ยไปลงโฆษณา
หรือเอาโพสต์
ส่งต่อๆกันไปให้มันเห็นเยอะที่สุด
อืม ให้คนเห็นเยอะขึ้น
ให้คนเห็นเยอะขึ้นใช่ไหมฮะนี่ก็จะเห็นข้อความที่เราโพสต์เอาไว้แบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะมีค่าเฉลี่ยนะฮะว่าเราจะตั้งค่าเท่าไหร่
ครับผม เสร็จ ครับ
ต่อมาครับกลุ่มเป้าหมาย
อันนี้สำคัญที่สุดละ
อันดับแรกเลือกวัตถุประสงค์ก่อนนะ
ครับ
คุณจะ boost post เนี่ยคุณจะดูวัตถุประสงค์ก่อน
เพื่ออะไร
Facebook จะมีให้คุณเลือกครับว่าวัตถุประสงค์ในการดูการโฆษณาครั้งนี้หนึ่งคือเพิ่มยอดวิวในการดู
ครับผม
หรือจะพาคนไปยังลิงก์เว็บไซต์ที่คุณแปะ
อืม
หรือต้องการการตอบกลับ
ครับ
เลือกวัตถุประสงค์ให้ถูก
อืม
พอเลือกเสร็จแล้ว ลงมาที่กลุ่มเป้าหมาย
ครับ
คุณจะส่งโฆษณานี้ไปยังใครบ้าง
อืมอันนี้ก็คือต้องดู
อันนี้สำคัญที่สุดในโลก
ก็คือจะเลือก scope หลักการมันเป็นยังไงครับพี่คือกลุ่มเป้าหมายเป็นแบบไหน
มี ตัวเลือกให้เลือกดังต่อไปนี้
โอเค
นะฮะเช่นคนที่ถูกใจเพจของคุณอันนี้ก็คือทุกคนเลยสุ่มไปเลย
อืม ครับผม
คนที่กดไลค์เพจเรา
อืม
ไปเลยครับนะฮะหรือคนที่ถูกใจเพจของคุณและเพื่อนของเขานี่อันนี้ลุกลามไปยังเพื่อนนะ
โอ้ อันนี้ลามเลยลามปามนะลามปามโอเค
อันนี้ลามปามแล้ว
<laughs> ไปถึงเพื่อน
อันนี้เป้าหมายกว้างกว่าเดิม
ครับ
ส่วนใหญ่คนจะเลือกอันนี้
โอเคเพราะมันมีโอกาสที่ความชอบคล้ายๆกัน
ใช่หรือ
อ่า
กำหนดเอง
อันนี้กำหนดเอง
กำหนดกลุ่มเป้าหมายเองอันนี้ก็มันไว้ใช้ในกรณีที่ว่าเรื่องที่คุณโพสต์เนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจง
อันนี้ ครับ
คุณอยากจะให้มันไปถึงเป้าหมายโดยที่เป็นคนกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการเท่านั้น
อืม อืม
ไม่ได้เน้นปริมาณ
อ๋อ
ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าเน้นปริมาณให้เลือกหว่านให้หมด ไม่เฉพาะเจาะจง
ครับ
ไม่กำหนดกลุ่มเป้าหมายลงไปลึกๆให้หว่านให้หมดจะไปหมดเลยลูกเด็กเล็กแดงตั้งโซนอายุไว้18ถึง65 หรือ13ถึง65เลยก็ได้เอาหมดเลย
ครับ อืม ครับ กว้างไว้ อืม
นะฮะ
อืม
ถ้าอยากได้ละเอียดกว้างไปแบบนั้น
อืม
แต่ถ้าอยากเจาะจง
ครับ
มันจะได้น้อยลง
อืม
Facebook จะทำผลทั้งหมดเลยนะครับให้ดูนะครับว่าสมมติผมสร้างกลุ่มเป้าหมายขึ้นมาใหม่
สร้างใหม่เลยเราสร้างกลุ่มเป้าหมาย
สร้างกลุ่มขึ้นมาใหม่
เราตั้งชื่อก่อนใช่ไหมครับ
ผมบอกว่าผู้ชายอย่างเดียวนะฮะ
อืม
ผมบอกผู้ชายอย่างเดียว
ต้องตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายก่อน
ดูตอนแรกก่อนนะ
อืม
การเข้าถึงที่เป็นไปได้52ล้านคน
ก็คือคนใช้ Facebook
อันนี้คือถ้าคุณไม่เลือกอะไรเลย
อืม
คุณจะได้โอกาสที่จะเข้าถึง52ล้านคนแต่ไม่ได้ไปทั้ง52นะ
ครับ เอาเหรอ
มันขึ้นอยู่กับปริมาณเงินคุณด้วย
โอกาสถ้าเงินถึงก็ถึง
ใช่ใช่นะฮะเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดของเงินข้างล่าง
เออ ครับผม
ตรงเนี้ยถ้าคุณเลือกเฉพาะผู้ชาย
อืม
มันจะเหลือ26เลยเห็นไหม
เออหายไปครึ่ง
หารครึ่งเลยผู้หญิงกับผู้ชายหารละครึ่งใช่ไหมฮะ
เออ ครับ
อายุ ผมปรับนะฮะผมปรับแถบอายุนะครับ
อืม ครับ
ตัวเลขลดลงเห็นไหม
เอาสัก อ๋อมันก็คือจะสโคปกลุ่มเป้าหมาย
ยิ่งแคบยิ่งแคบยิ่งจำนวนน้อยลง
อืม
ใช่ไหมนี่อย่างเงี้ยเหลือ6ล้านกว่าคนเอง
ครับ
ใช่ไหมฮะเอาสุดเลย13ถึง65อันนี้สุดๆใช่ไหมฮะได้ 27ล้านคน
อืม อืมกว้างสุดๆอืม
เอาทั้งหมดเลย55ล้านคน
โอ้เยอะเลยคราวนี้
ตำแหน่งที่ตั้งเอาคนในประเทศไทยอย่างเดียวหรือเอาต่างประเทศด้วย
อย่างนี้ระบุจังหวัดได้ไหม เอาเฉพาะคนในจังหวัดอุบลคนในจังหวัดศรีสะเกษ
นะฮะ ได้ครับ ได้ รัศมีเป็นกิโลเมตรยังได้เลย
อ๋อเหรอได้ขนาดนั้นอ๋อก็คือ
นี่
location ตรงนี้สถานที่ตั้งนะ
ใช่ครับ
อ๋อสามารถเลือกได้อ๋อโอเค
ทีนี้เราสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายลงไปอีกว่าจะเอาเป็นคนประเภทไหนเรื่องอะไรใส่เข้าไปได้
อ๋อเลือก
พอเราสร้างกลุ่มเป้าหมายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ปุ่มเป้าหมายยิงไปตรงตามต้องการ
ครับ อืม
ถ้าต้องการกว้างๆก็ไม่ต้องตั้งอะไร
ครับอืม
นะปล่อยให้มันกว้างที่สุดเข้าไปนะทีนี้มาถึงเรื่องของระยะเวลาและ
ครับ
ปริมาณเงิน
อ๋ออันนี้แหละที่จะส่งผล มากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่แต่ผมชอบตรงที่ว่ามันคำนวณคร่าวๆให้เราว่าจ่ายเงินเท่าไหร่แล้วจะได้ผลลัพธ์ยังไง
ครับ ใช่
อันเนี้ย
บางคนเนี่ยเป็นเรื่องคอขาดบาดตายด่วนๆต้องการรู้ผลภายในวัน2วันคุณตั้งเวลาน้อยๆเลยครับเนี่ยคุณลดเวลาลง
อืม
เหลือ3วัน2วัน1วันก็ได้
อืม1 วัน
ฮะเสร็จแล้วคุณใส่จำนวนเงินเข้าไปครับคุณจะใส่เท่าไหร่ล่ะ
โหวันละ 8,000
สมมติวันเดียวอัด 8,000 บาทเลย
อืม
คุณก็จะได้คนที่เข้าโอกาสคนเข้าถึง 80,000 ถึง 230,000 คน
อืมใช้เงิน 8,000 บาท
ต่อวัน ใช่
แต่ว่า
ผมลองบวกให้ดูไหม
อ่า
สมมติเราตั้งที่ 8,000 บาทนะฮะ
อ่า
ผมบวกเป็น2วัน โอกาสคนเข้าถึงน้อยลงเห็นไหม
เหลือ40,000กับ120,000 ต่อวันใช่ไหม
ครับ ต่อวัน
อ๋อ
คือมันจะมีระยะเวลาของโฆษณานานขึ้น
ครับผม
นะฮะถ้าผมบวกไปเรื่อยๆล่ะ
อืม
ราคาต่อวันมันจะน้อยลง
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ
ครับ
สัดส่วนมันก็จะน้อยลง
ราคา8,000ที่ว่านี้คืองบทั้งหมดถูกไหมครับและหาร
งบประมาณทั้งหมดที่เราจะจ่าย
แล้วก็หารไป4วัน
4 วันก็จะหารกันสมมติ4
อ๋อ โอเค
วันก็จะเท่ากับวันละ 2,000 บาท
ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะในการบูสต์
ครับ
จะเยอะจะน้อยจะถูกจะแพงอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยเราวางแผนไว้ก่อนได้เพราะผมชอบตรงที่เนี่ยมันคำนวณค่าใช้จ่ายคร่าวๆให้แล้ว
ใช่
มันไม่มีเกินงบแน่นอนเพราะว่าเราตั้งไว้แล้ว
ใช่เราใส่น้อยๆก็ได้นะ
ถูก อืม
100ก็ได้
วันละ100 บาท
100 บาทกี่วันก็ได้
ลองไหมพี่ว่า100 บาทมันจะได้ผลยังไงพี่
ก็ได้น้อยๆไง
ลองดู
สมมติผมใส่
ตอนนี้มัน20,000กว่าฮะ
100ผมมีเงินน้อยผมมีแค่นี้
บอกน้อยไป <laughs> บอกน้อยไป
เนี่ยงบประมาณต่ำสุดคือวันละ30 บาทอันนี้4 วันวัน4 วัน100 บาทวันละ 25 บาท
เออโอเคโอเควันเดียว
ลดลงหน่อยลดลงหน่อย
โอเค
ลดลงหน่อย
วันเดียววันเดียว
นะเหลือ2 วันแล้ววันละ50 บาท
วันละ50 บาท
เนี่ยก็เข้าถึงประมาณนี้
พันกว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนจะมาดูเป็นพันขนาดนั้นอาจมีโอกาสที่จะเห็นใช่ไหม
คือตัวเลขนี้มันเป็นตัวเลขการประมาณของ
ความหมาย
Facebook
อืม
ในความเป็นจริง อาจจะได้มากกว่านั้นหรืออาจจะได้น้อยกว่านั้น
อืมแต่คร่าว
มันมีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องเช่นคลิปคุณสนุกไหม
ๆอืม
ชื่อคลิปโดนไหม
ปกคลิป
เหตุการณ์เป็นยังไงปกคลิปดีไหม
อืม
เนื้อหา แฮชแท็ก keyword ถ้าทุกอย่างมันสมบูรณ์หมดเลยเนี่ย
อ่า
โอกาสได้เกินที่เขากำหนดมาเยอะ
อ๋ออืมฮึ
ฮะ
ก็คือสำคัญที่สุดคือคอนเทนต์
ใช่ครับ
ตัวคอนเทนต์ตัวปกตัว keyword
ยิ่งเกินออกมาเยอะสัดส่วนต่อการโปรโมทต่อการลงโฆษณา ต่อ1 บาท
อืม
ใช่ไหมสมมติเขานับเป็นอะไรสมมติเรานับเป็นยอดวิวของคลิปวิดีโอ
ครับ ครับผม
เราก็จะบอกว่า1ยอดวิวมีค่าเท่ากับ 0.45 สตางค์
อืม
0.45 บาท
อืมอืม
ก็คือ45 สตางค์
ครับผม
ยิ่งคุณทำได้ต่ำเท่าไหร่คุณก็ยิ่งตั้งค่าการ boost post ได้ผลดีเท่านั้น
แล้วการ boost บ่อยๆมีผลไหม
boost บ่อยๆไม่มีผล boost บ่อยๆเสียเงินครับ
รู้ไงแต่ว่ามันมีผลทำให้เหมือนขยัน
อ๋อ
boost ไง
ไม่ Facebook มองลูกค้าทุกคนเท่ากันหมด
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าคุณ boost ทุกวันเอ้ยคนนี้ลูกค้าขาประจำให้มันเยอะหน่อย
เออ อ่าเฮ้ยลดหน่อยเว้ยลดหน่อยเว้ยอ่า
ไม่ใช่อันนั้นมันร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
<laughs> โอ้โต
ไม่ใช่ Facebook ไม่ได้เป็นอย่างนี้
เออ
Facebook ไม่ force
อืม
แต่คนอุดหนุนเยอะ Facebook ขอบคุณ
อ๋อนะครับซึ่งจำเป็นต้องทำนะ
ใช่
อย่างผมเองอ่ะจะใช้ boost ก็งานที่มีลูกค้าเข้ามา
ใช่
งานลูกค้ามาสมมุติว่าปกติลูกค้าจ้างรีวิว500 บาท
ครับ
แต่ปรากฏว่าโอเคอยากให้คนดูเยอะๆเพิ่มตังค์อีกหน่อยเป็น800 บาท
ครับ
สมมุติก็เราก็เอา300 บาทส่วนต่างนั้นน่ะเอามา boost post ให้
ใช่
เนี่ยนี่คือหลักการทำ Creator ซึ่ง ให้ลูกค้าสามารถกระจายการเห็นคลิปของลูกค้าเราเนี่ยได้เพิ่มขึ้น
ใช่ แต่
แต่อะไรครับ
YouTube
ครับ
ไม่มี boost post
มีป่ะ
ไม่มีแต่มีเป็น Google Ad แทน
อ๋อคืออ๋อ Google Ad
ครับ
หลัก
หลายคนยังงงบอก
อืม
YouTube Boost Post ไม่ได้นี่ใช่ครับ YouTube Boost Post ไม่ได้คือถ้าคุณเข้าไปใน Creator Studio คุณจะไม่เจอเมนู Boost Post เลย
ครับผม
แต่คุณจะสามารถเข้าไปที่ Google นะ ฮะหน้า
Google Ad
Google Login ของคุณแล้วไปที่
ครับ
Google Ad
ครับผม
นี่ครับมันจะสามารถสร้างแคมเปญแบบนี้ได้
อ่า อ๋อแล้วแคมเปญเนี่ยก็คือจะเอาวิดีโอของเราไปโฆษณา
เราก็ไปเอาลิงก์ YouTube ของเราบอกว่าอันเนี้ยเราจะโปรโมทเราจะโฆษณาลิงก์เนี้ย
ใส่ อันเนี้ยหลายคนถามอยากรู้ว่าเอ๊ะทำอยากให้ตัวเองเนี่ยไปขึ้นโฆษณาก่อนที่คนอื่นจะดูคลิปของอันอื่นเนี่ยแล้วทำยังไงเอาคลิปเราไปโพสต์ในคลิปคนอื่น
ครับ ใช่ ใช่
คือใช้ตัว Google Ad นั่นเอง
ใช่ครับแต่มันอันตรายนิดหนึ่ง
นะครับ ทำไมครับ
Google Ad เนี่ยมันจะมีเมนูในการตั้งงบประมาณเขาจะให้เราตั้งเป็นวัน
ครับ ครับ
ว่าเราจะใช้จ่ายวันละเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเราไม่ไปตั้งถ้าเราลืมไม่ไปตั้ง วันที่สิ้นสุด
ครับ
เขาจะใช้เงินเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมเคยลืมตั้ง
อืม เออ
boost post อันหนึ่งวันละ250 บาท
ครับผม
ลืมปิดไป2 อาทิตย์
โอ้โหรวยเลย
โอ้โหสบาย
วิวเยอะวิวบาน
สบายเลยโอ้โหตัวเบาหวิว
<laughs> อ่า <laughs> นะครับก็ต้องระวังตรงนี้ใช่ไหมพี่หลามบอกนะครับ
ฮะ เลือดไหลเลยอ่ะนะฮะ
แต่ว่าคือการที่เรา boost ไอตัว ad เรียก Google Ad ตรงเนี้ยมันก็ช่วยให้คนเห็นคลิปเราเพิ่มขึ้น
ครับ ช่วงเริ่มต้นคนเริ่มต้นอาจจะต้องลงทุนโปรโมตตัวเองตรงนี้นิดหนึ่ง
อืมอืมใช่ไหมจำเป็น
นะฮะถ้าคุณไม่มีวิธีอื่นนะที่จะทำให้ช่องคุณดังขึ้นมาได้หรือมีคนดูเยอะขึ้นมาได้
ครับผม
นะฮะหรือบางทีคุณรับงานลูกค้ามาแล้วยอดมันต่ำมากคุณก็ต้องไป boost ให้เขาหน่อยก็คือหักส่วนกำไรจากของเราเนี่ยแหละไป
อืม
boost ให้
ใช่ใช่ก็
นะครับไปซื้อ ad ไปซื้ออะไรฮะ
ซื้อ ad ตรงเนี้ยมันก็จะช่วยให้คนเห็นเรามากขึ้นแล้วแต่ว่าต้องระวังเรื่องงบประมาณนี่แหละ
ใช่ หมดเวลาลงครับวันนี้ดูเดือดมากนะครับ
โอ้โหครับ
ไปดูสกู๊ปพิเศษแบบด่วนๆเลยครับแค่คลิกชีวิตก็ง่าย
ปัจจุบันโรคโควิด -19 ยังคงแพร่หลายในทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยเช่นเดียวกัน หลายหน่วยงานหลายบริษัทมีคำสั่งให้พนักงาน work from home ทำงานจากที่บ้าน ซึ่งวันนี้ทีมงานแค่คลิกชีวิตก็ง่าย มีวิธีช่วยสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมเพิ่มอีกทาง จากการทำงานอยู่ที่บ้านไม่ให้น่าเบื่ออีกต่อไป เพียงแค่คุณผู้ชมมีปัจจัยที่ 6 นั่นก็คือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอยู่ข้างกาย ซึ่งปกติโทรศัพท์ของเรามักใช้ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม เล่นอินเทอร์เน็ตแล้ว แต่หากใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่จริงๆ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว อาจช่วยสร้างรายได้ให้กับคุณได้ด้วย เราสามารถใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนในการสร้างงาน สร้างอาชีพให้กับตัวเองมีรายได้ด้วย ซึ่งจะมีวิธีการใดบ้างนั้น มาติดตามรับชมกันเลย ขายภาพถ่ายบนโทรศัพท์มือถือ สมัยนี้แค่มีสมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปได้ที่ไม่ต่ำกว่า 4 ล้านเมกะพิกเซล ก็หารายได้เสริมจากการถ่ายภาพได้แล้ว โดยเว็บไซต์ที่ทำหน้าที่เป็นตลาด หรือตัวแทนขายภาพจะเรียกว่า Microstock แต่การจะลงขายได้ต้องส่งภาพไปตรวจกับทางเว็บไซต์ก่อนว่ารูปของเราได้มาตรฐานและตรงตามเงื่อนไขหรือไม่ ถ้าไม่ผ่านก็ต้องส่งใหม่จนกว่าจะผ่านถึงจะสามารถลงรูปขายได้ ส่วนราคาคอมมิชชั่นต่อภาพส่วนใหญ่จะได้เริ่มต้นที่ 0.25 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 8 บาท ตกต่อภาพอาจจะดูไม่เยอะ แต่ว่าแต่ละวันมีลูกค้าจำนวนมหาศาล และมียอดดาวน์โหลดจำนวนมาก ซึ่งทำให้เรามีโอกาสสร้างรายได้ไม่น้อยเลยเหมือนกันสำหรับแอปพลิเคชันขายภาพอาทิ Shutterstock Snapwise เป็นต้น อัดคลิปลง YouTube บนมือถือ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการอัดคลิปวิดีโอบนมือถือ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้า การแต่งหน้า ร้องเพลง ทำอาหาร เล่นเกม หรือบอกเล่าเคล็ดลับความรู้ เพียงแค่อัดและอัปโหลดคลิปวิดีโอของคุณลงใน YouTube ก็สามารถทำเงินให้คุณได้ ยิ่งคนกดเข้ามาดูวิดีโอของคุณเยอะ เรทที่ได้ก็จะยิ่งมาก มีหลายคนเข้าใจผิดว่ารายได้หลักจากการทำ YouTube ขึ้นอยู่กับยอดวิว แต่ความจริงแล้วจำนวนคนดูหรือคลิกโฆษณาบนคลิปวิดีโอของเราต่างหาก ที่เป็นรายได้มหาศาลสำหรับยูทูบเบอร์ยิ่งถ้าคลิปของคุณมีคนต่างชาติเข้ามาดู และได้ค่าโฆษณาจากต่างประเทศด้วย คุณจะมีรายได้มากขึ้นเป็นเท่าตัว เนื่องจากต่างประเทศมีมูลค่าโฆษณาสูงกว่าไทยนั่นเอง ขายของบน Marketplace การซื้อสินค้าออนไลน์กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของใครหลายคนทำให้การขายของออนไลน์เป็นวิธีหาเงินง่ายๆอีกวิธีหนึ่งเพราะแค่มีสมาร์ทโฟน ก็สามารถสร้างหน้าร้านของตัวเองบนแอปพลิเคชันได้แบบฟรีๆผ่าน Marketplace หรือใครบอกว่าตัวเองไม่มีของจะขาย ก็สามารถรับลงสินค้าออนไลน์ใน Marketplace ได้ เพราะมีเจ้าของร้านค้าและแบรนด์ที่มีสินค้าแต่ไม่มีเวลา หรือลงสินค้าใน Marketplace ไม่เป็นอยู่มาก เพียงแค่คุณศึกษาระบบของ Marketplace และใช้ให้เป็น เพียงเท่านี้ก็หาเงินเข้าบัญชีได้ไม่ยากแล้ว สำหรับแอปพลิเคชัน Marketplace เช่น Facebook Shopee Lazada เป็นต้น ทำแบบสอบถามบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟน วิธีนี้เป็นอีกวิธีหาเงินบนโทรศัพท์ที่ง่ายเช่นกัน คุณแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ขอแค่มีเวลาและไม่ขี้เกียจ เพราะมีบริษัทและมหาวิทยาลัยจำนวนมากที่ต้องการใช้แบบสอบถามในการเก็บข้อมูลพฤติกรรมในการบริโภค รสนิยมและผลตอบรับต่อสินค้าและบริการรูปแบบต่างๆ โดยคุณสามารถเลือกตอบแบบสอบถามตามหัวข้อที่สนใจได้ หลังจากตอบเสร็จคุณจะได้รับคะแนน ซึ่งสามารถเก็บสะสมไปแลกเป็นของรางวัล หรือได้รับเงินโอนเข้าบัญชีสำหรับแอปพลิเคชันตอบแบบสอบถาม เช่น YouGov Swagbucks เป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 4 วิธีในการสร้างรายได้จากโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ขอแค่เรามีความขยัน ความมุ่งมั่น และความใส่ใจ เพียงเท่านี้เชื่อว่าจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 แล้วเราก็มีเว็บไซต์ให้คุณเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของรายการเราได้นะครับ www.etvthai.tv หรือจะเข้าไปพูดคุยแนะนำรายการผ่านทาง Facebook Page ETV Channel นะครับก็เข้าไปได้เลยนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับยังคงเป็นเรื่องของการที่จะทำช่องอย่างไรให้มีรายได้นะครับแล้วก็ทำยังไงให้มียอดวิวเยอะๆมีคนประสบความสำเร็จเยอะๆเราสอนเรื่องการใช้เงินซื้อความสำเร็จไปแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะใช้เทคนิคในการซื้อความสำเร็จ
ครับ ใช่ ครับ ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการ Creator เป็นได้ง่ายจังในตอนต่อไปนะครับตอนที่ 46 จะพูดถึงเรื่องของการสร้างรายได้จากการโพสต์คลิปขึ้นไปบนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับทั้ง Facebook และ YouTube จะต้องมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะครับที่จะทำให้คลิปของเรานั้นสร้างรายได้กลับมาที่เราได้ครับเชิญชมครับ คือการทำคลิปโยนขึ้นไปอย่างเดียวเลยเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
มันจะต้องไปผ่านหลักเกณฑ์ของการสร้างรายได้ทั้ง2แพลตฟอร์มนี้ก่อน
ครับผม
นะฮะมีทั้ง Facebook และ YouTube ซึ่งทั้งสองที่
อืม
มีหลักเกณฑ์ไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันในรายละเอียด
ในรายละเอียดเล็กน้อย
ครับผม
นะครับแต่ส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน
ครับผม
อันดับแรกคือเรื่องของ Subscriber หรือว่ายอดไลค์เพจ
ใช่ครับ
หรือคนติดตามเพจ
ถูกครับ
ทุกวันนี้ Facebook ไม่มีคำว่ายอดไลค์แล้ว
ไม่มีให้
เอาออกไปแล้ว
ใน Facebook ของคุณเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมประมาณ
ครับ
15,000 engagement ใน 60 วัน
โอ้นี่นับ Engage ด้วย
อืมครับผม
Facebook มี Engage
แล้วก็มีการรับชมวิดีโอ 1 นาที สำหรับวิดีโอที่มีความยาวประมาณ 3 นาทีเนี่ยมีคนดูประมาณ 1 นาทีเนี่ย
ฮะ
ต้องดูเป็นจำนวน 30,000 ครั้งในช่วง 60 วัน
โอ้โหรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ
ต้องเข้าไปลองหาลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ
ฮะ
เป็นเงื่อนไขในการสร้างรายได้ใน Facebook ลองไปหาดูเพิ่มเติมดูก็ได้
ครับ ครับผม
ซึ่งการจะทำตรงนี้เราต้องทำไอ้ข้อกำหนดตรงนี้ ให้สำเร็จก่อน
ใช่
หลายๆ คนมีธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการขายของเปิดร้านอาหารหรือรับจ้างต่างๆ มีชื่อร้านแต่ไม่มีโลโก้ จะจ้างคนอื่นทำก็นึกเสียดายเงิน ซึ่งการมีโลโก้ที่สมบูรณ์แบบ มักมีบทบาทสำคัญในการสร้างแบรนด์และเอกลักษณ์ทางธุรกิจ โดยโลโก้เป็นสิ่งแรก ๆ ที่ผู้ใช้สังเกตเห็นก่อนอย่างอื่น อย่างไรก็ตามการสร้างโลโก้ไม่ใช่ขั้นตอนง่ายๆ และแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการแก้ไขภาพ วันนี้ทีมงานแค่คลิกชีวิตก็ง่าย จึงมีวิธีแนะนำในการสร้างโลโก้ด้วยวิธีง่ายๆมาฝากกัน